ทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ผมประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ เป็นคู่ที่ 3 ของเรานะครับ เป็นคลิปที่ 2จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติเบลเยียมนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาติออสเตรียนะครับ วันนี้นะครับ ทางฝั่งเบลเยียมเนี่ย ผมคาดว่าจะไม่มี playmaker ตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย ร่างกายฟิตพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เบลเยียมนะครับผมผลงานตลอด 6 เกมที่ผ่านมานะครับแบ่งเป็นชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ ส่วนทางฝั่งของออสเตรียนะผมชนะ 4 แพ้ไป 2 เกมนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของราเบิร์ตอาราบานะครับก็ ยังไม่มี รายงานเข้ามาว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเช่นกันนะครับทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมก็คาดว่าจะไม่มีตัวหลัก อยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความพร้อมเนี่ย ทีมชาติเบลเยียมนะครับดูดีมีทรงกว่านะครับ เพราะว่านักเตะหลายๆคนก็อยู่ในท็อปแล้วก็ระดับท็อปแล้วก็วันนี้ดูไม่รู้กว่ากูนะครับ ผิดหวังจากสิ่งที่คว้าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ แต่ว่าในรายการนี้นะ ต้องดูกันว่า จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับฟอร์มของคู่นี้ในการเจอกันทั้งหมด 4 ครั้งนับตั้งแต่ปี 1979 นะครับแบ่งเป็นเบลเยียมชนะไป 1 เสมอไป 3 ครั้งนะครับต้องบอกว่ากินกันไม่ค่อยลงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เจอกันในเกมล่าสุดนะครับผมเป็นเบลเยียมที่ชนะไป 2-0 นะครับ ในปี 2011 เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เบลเยียมเนี่ยในเกมล่าสุดว่าเขาชนะเยอรมันมา 3-2 ชนะสวีเดนมา 3-0 นะครับส่วนทางฝั่งออสเตรียเนี่ยนะครับชนะมา 2 เกมติดในศึกยูโรนะครับชนะ เอสโตเนีย 2-1 นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็มีชนะอาเซอร์ไบจานด้วยครับ4-1 นะครับก็ สกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมจริงๆคู่นี้เนี่ยมีสกอร์เยอะทั้งคู่เลยนะครับวันนี้เนี่ยพอมาดูในเรื่องของ ลูกได้เสียนะครับแล้วก็ในเรื่องของโอกาสทำสกอร์ เปิดมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเกิด 90 นาทีนะครับมองที่2ลูกครึ่งเขาเรียกว่าสกอร์สูงมีถึง 100% ทั้ง2ทีมนะครับซึ่งบอลแบบนี้ครับผมว่าสกอร์สูงไม่แน่มีแน่นอนนะครับสำหรับบอลคู่นี้ครับผม ถ้าเกิดเปิดบอลที่2ลูกครึ่งนะครับรอบ3แนะนำให้อยู่สูงไปเลยนะครับมีแน่นอนส่วนหน้าบอลเนี่ยวันนี้เปิดมา1เม็ดนะครับไหลลงมาเหลือ ครึ่งควบลูกนะครับนี่คือราคาณเวลานี้นะครับบอลคู่นี้ผมแนะนำให้อยู่2หน้านะครับเพื่อนๆผมมองว่าถึงแม้ ทีมชาติของ เบลเยียมนะครับทีมชาติเบลเยียมจะดูแล้วเนี่ยผลงานเนี่ยจะไม่ได้ดีไปกว่าทีมชาติออสเตรียนะครับแต่ ถ้าพูดถึง ผู้เล่นแล้วก็ประสบการณ์ผมว่าทางฝั่งของเบลเยียมนะครับยังดูน่าสนใจกว่าแล้วก็แฮนดิแคปวันนี้ ขอแค่เบียดชนะ 1-0 ก็ได้แล้วนะครับแต่อาจจะได้ไม่เต็มนะครับ คู่นี้ผมให้บวกไป2อย่างนะครับเป็นบวกสูงแล้วก็บวกต่อเบลเยียมนะครับประมาณนี้ชอบตามไม่ชอบพันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากอีกสักรอบหนึ่งนะผมสำหรับกลุ่ม VIP นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะผมลิงก์ ID ไลน์อยู่ในคอมเมนต์นะครับสามารถคลิกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วเจอกันในกลุ่ม VIP นะครับ สวัสดีครับผม